มันต้องมีดีหรือไม่ดีคนเรามันมีทั้งดีหรือไม่ดีท่านบอก
ครับ
แต่จะมากน้อยแค่นั้นเองอะ
เพราะเราไม่รู้ว่าคนนี้ในอนาคตจะเป็นประโยชน์มากขนาดไหนเราประมาท
มันประมาทคนไม่ได้หรอกท่านมา เหมือนคนที่ไม่ดี ปัจจุบันเองเห็นเนี่ย บางทีเองรู้หรือเปล่าว่า
อดีต
บารมีเขา ความดีเขามี
พอถึงจังหวะหนึ่งเขากลับตัวได้คิดได้แล้วเขาไป
แต่มันลืมโดยปัจจุบัน
อ๋อ
มันลืมปัจจุบันมันตัวลืมไหม
ครับ
ตัวปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวลืมเลยนะถ้าอยู่กับธุรกิจทางโลกอยู่ทางโลกเนี่ย ไม่มาสวดมนต์ภาวนาไม่หยุดเนี่ยยังไงก็ลืม
ครับ
ยกเว้นป่วย ป่วยก็เริ่มมาเข้าแล้วผิดหวังป่วยอะไรพวกนี้
ก็คือไม่ให้ประมาทหรือปรามาสใครเลยแม้แต่เด็กหรือเณรหรือ
ง่าย ท่านไม่ให้ว่าไกลนะ
ครับ
ถ้าเขานั่นนะมันโอ้ยาวเลยท่านบอก <laughs> ความไม่ดียาวเลย
แล้วถ้าเกิดว่าเราไปเจอคนที่เขา ว่าคนที่เรารักหรือว่า ครูบาอาจารย์เราเงี้ยแล้วเราก็โกรธเกิดอารมณ์ขึ้นมาเนี่ย
มันเป็นเรื่องของเรา มันไม่ใช่เรื่องของเราท่านบอก
อย่างเขาว่าคนที่เรารักเนี่ย มันไม่จริงนะ
ในโลกเนี่ยไม่มีใครไม่ว่าไม่มีใคร อะไรหรอกท่านบอกยุคนี้มันเป็นอย่างนี้หรอก
ครับ
เองดีมันก็ว่าเองอยู่แล้ว เองไม่ดีมันก็ว่าเองอยู่แล้วท่านบอกยุคนี้มันครึ่งครึ่งกลางๆมันไม่ใช่ยุควัตถุเจริญมันยุคนี้มันวัตถุเจริญไม่ใช่เป็นยุคที่
ครับ
ศีลธรรมเจริญทางศีลธรรมไม่ใช่ มันเป็นยุคกึ่งกึ่งกลางๆมันดีก็มีไม่ดีก็มีท่านบอก
ครับ
มันก็เลย มันต้องเป็นอย่างนี้ มันไปว่านะ มันก็ตัวเข้าตัวมันเองแล้วธรรมะทีนี้เองไปโกรธมันนะ
ครับ
เองก็ไปเป็นพวกมันอีกแล้ว
ครับ
<laughs> ใช่ไหมนะ
ก็ต้องทำความเข้าใจว่ามันเป็นปกติของยุคนี้
ถูก
ครับ
เป็นปกติของยุคนี้ไง
เรามาฝึกก็เพื่อมาจัดการตรงนี้
จัดการตัวเราเองอย่าให้ไปหลงในสิ่งที่ไม่ดีในยุคนี้ เอาเฉพาะที่ดี หลวงพ่อท่านบอกเองไปไหนไปมีครูบาองค์ไหนก็ไปเถอะไปเรียนกับท่าน
ครับ
ถ้าเองนึกว่าดีเองก็เรียนไปถ้าไม่ดีเองก็ไม่ต้องเรียน เวลาเขาคุยกันน่ะถ้าเรื่องดีเองก็ฟังถ้าเรื่องไม่ดีเองก็สวดมนต์ไป
ครับ
ประมาณนั้นให้หลีกในคลื่นที่ไม่ดีท่านบอก
เพราะเราเลือกได้จะบันทึกอะไร
อ้าว ถู
จะรับอะไร
ก
ครับ
เราเลือกได้ไง เราก็เลือกที่จะอยู่กับจักรพรรดิ อยู่กับหลวงปู่อยู่กับพรหมวิหารเราจะเลือกอยู่ตรงเนี้ย เพราะเรามีความเชื่อว่าเอาพลังงานพวกนี้มาเป็นประโยชน์ในการเลี้ยงชีวิตเราได้ไง
ครับ
ดำรงชีวิตเราได้ไง ตอนที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย ใช่ไหมล่ะไอ้เรื่องตายเรามันปกติอยู่แล้ว ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยตอนที่มันป่วยล่ะ มีปัญหาในชีวิตเนี่ย เราอาศัยมนุษย์ด้วยกันได้ไหมเราป่วยเนี่ย
ครับ
แต่อาศัยพลังงานที่เราสวดเนี่ยได้อยู่แล้ว
เพราะถ้าจะสังเกตคนที่ภายในเปลี่ยนแปลงแล้วมันต้องดูพฤติกรรมการกระทำทุกอย่างภายนอกเขามันก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามภายใน
ถูกมันเปลี่ยนหมดฮะ
นะครับ
เปลี่ยนนอกก็ออกใน เปลี่ยนนามธรรมก็ออกทางรูปธรรม
อืม ครับ
เปลี่ยนรูปธรรมก็เข้าไปนามธรรม อย่างตู้นี่ตู้เปลี่ยนมาโดยรูป
ครับ
ใช่ไหม คือบวชโดยรูปของพระเหลืองเนี่ยแต่จิตยังไม่ได้ปรับ
อ๋อ
<laughs> เข้าใจไหม
ไม่ใช่ห่มปุ๊บแล้วเปลี่ยนปั๊บเลย
เปลี่ยนข้างนอกอย่างนี้เปลี่ยนจากฆราวาสมาเป็นพระข้างนอก
ครับ
แต่ข้างในยังไม่ได้เป็นพระ ใช่ไหม
อืม
<laughs> ถ้าข้างนอกเป็นพระถ้าฝึกเป็นพระทั้งข้างนอกข้างในล่ะสมบูรณ์ไหม
ครับ
สมบูรณ์ทั้งรูปและนาม
บางคนไม่ได้บวชแต่ว่า นึกว่าตัวเองเป็นพระ
ก็ได้อะ
ที่ว่าบวชในนะ
ถูก
ครับ
บวชในเป็นศาสตร์ที่หลวงพ่อท่านแนะนำสมัยที่หลวงตาฝึกแรกๆท่านเองบวชเป็นพระ เองจะได้ไม่ลืมคำสวดมนต์คำภาวนาไม่ลืม ใช้ศีลสมาธิและปัญญาไง เพราะเราเป็นพระนะ ใช่ไหมมันต้องระวังคำพูดระวังการกระทำอะไรพวกเนี้ย เวลาสวดมนต์ก็นึกว่าเราเป็นพระไง
ครับ
นึกว่าเราห่มผ้าเหลือง ประจำไง
ไปไหนเราก็ต้องนึกแบบนี้เหรอ
แบบนี้
ไปทำงานก็ต้องนึกว่าเราห่มผ้าเหลืองเนี่ย
นึกเราเป็นพระ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องวินัยเรื่องศีลอะไรทั้งหมด
อ๋อ ครับ
คิดอย่างเดียวคือเราคือพระ
อืม
หลวงตา นึกมาตั้งหลายปี มาสึกตอนที่อยู่ที่ถ้ำนี่แหละ สึกเป็นจักรพรรดินะ
เป็นจักรพรรดิ
ไม่ใช่สึกเป็นมนุษย์ เปลี่ยนจากความรู้สึกเป็นพระเนี่ยเพราะยังต้องเกิดอยู่
ครับ
เวลาเราด่าใครเนี่ยเราเป็นพระเราด่าไม่ได้นะเว้ย แช่งมันก็ไม่ได้ในใจใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
เราก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่คือเปลี่ยนจิตเป็นจักรพรรดิ ทีพอเปลี่ยนเป็นจักรพรรดิเนี่ย พวกมันเห็นเนี่ย
เห็น
มาโอ๊ยหลวงตาส่งเครื่องไว้ตอนเนี้ยประมาณนี้แหละ
โอ้ เท่เลยฮะ
โอ้ยอย่างนี้พิสูจน์อยู่แล้วสมัยที่ฝึกกับท่านนะพิสูจน์แน่นอนอยู่แล้วว่าสวดมนต์นี้ได้ประโยชน์อะไร พิสูจน์มาเป็น เป็นขั้นๆเรื่อยๆอ่ะโอ้ถ้างั้นไม่มาถึงจุดนี้หรอกฮะ
ครับ
ทุกวันนี้ ใครๆก็เห็นอะทรงเครื่องอะ
โอ้โหไปไหนใครก็เห็นหลวงตาทรงเครื่องครับ
ส่วนใหญ่นะ เขาก็เห็นแวบๆเขาก็เห็น เขาไม่ได้เห็นแบบบางคนก็เห็นตั้งแต่สวดยันจบแหละ แต่บางคนเขาเห็นแวบๆ แต่เราก็แน่ใจแล้วว่าตอนนี้กูเปลี่ยนแล้วล่ะ
อ่า
ปานกูด่าใครก็ได้แล้ว
<laughs>
ด่าในใจนะ
อืม
อย่า
<chuckles>
มันสมควรตายก็สมควรนะฮะ ถ้าคุณอยู่คุณก็ทำ
อ๋อ
กรรมไม่ดีเนี่ย
ครับ
เวลาคุณตายคุณก็จะนึกถึงเรานะคะ ท่านจะขอบคุณเรานะ
อืม
ลองตายดูมันจะขอบคุณเลยโอ้ขอบคุณหลวงตานะครับ ถ้าผมอยู่อีกเดี๋ยวผมทำกรรมอีกเยอะเลย
อ๋อครับ
เห็นไหม ขอบคุณไหม